โอเคต้องขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ
จอค้างเหรอ เรียบร้อยจอขาว
คลิปนี้ผมก็จะมาถ่ายเบื้องหลังการแสดง story ของพี่สกายนะครับ สกายเอ่อ สกายรับใช้ลุงนั่นแหละครับ
คุย พี่พูดว่า cut ให้มึงพูดไปเรื่อยๆเข้าใจไหม
ครับ
สาม
โอเคมา
ตัวหนึ่ง
โอเคผมถ่ายเบื้องหลัง
อ๋อได้ถ่ายอีกที สาม สองอย่าลืมนะคลิกคลิกที่ที่เหมาะเหมือนกำลังเล่นอยู่ด้วยสามสองหนึ่ง and action
เฮ้ยยิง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 โอ้โหเกมนี้นี่มันสนุกจริงๆเลยโอ้ตายโอ้โหเพื่อนไม่ช่วยเลย
and cut โอเค ต่อไปเอ่ออย่าเพิ่งอย่าเพิ่งยังไม่ถึงยังไม่ถึงยังไม่ต้องเดินมาไปอยู่ที่เดิมเอ่อพี่ต้องอยู่ตรงนี้ อยู่ตรงนี้โอเค ปรับเป็นนี้โอเค เตรียมตัวนะ
ครับ
พูดเหมือนเดิมพูดเรื่องเกมแบบว่าเอ้ยไม่ช่วยวางวางระเบิดที่วางระเบิดที่อะไรประมาณนี้นะ สอง หนึ่ง and action
ว้าวโน้ตบุ๊กเครื่อง โน้ตบุ๊กว่ะ
สามสองหนึ่ง and action
ว้าวคอมเครื่องใหม่นี่มันแรงจริงๆเลย
ยอด
สุดยอด
โอเค พอเต็มตัวเดินมานะเดินมาแล้วหยุดนะโอเคนะรู้เรื่อง
โอเคครับ
สาม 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 สองหนึ่ง and อะไร and action หยุดโอเค อ่าแฟรงก์เฟิร์ตทำเสียงเล่นนะไปนะทำเสียงเล่นไปก่อนนะสาม
โอเค
สอง หนึ่ง and action
โอ้ยิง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 โอ้ตายอีกแล้ว
cut อย่าอย่าโน้ตบุ๊กนะ สาม สาม สองหนึ่ง
เกมอะไรวะเนี่ย
and
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง เดี๋ยวเขารออยู่รอกันเลยแม่ลูก
พร้อมยังพร้อมยัง สาม พร้อมไหมพร้อมไหมพอพร้อมไหม
ยังยัง
พยักหน้าด้วยนะอย่าลืมพยักหน้านะ
พร้อมแล้วพร้อมแล้ว
เวลาพูดอ่ะเออ พร้อมยัง
ครับครับ
สามสองหนึ่ง
พร้อม
and action
แฟรงก์เฟิร์ตทำอะไรอยู่
เล่นเกมอยู่อะ
เอาใหม่เดี๋ยวมาใหม่เอาใหม่อย่าเพิ่งพูดแฟรงก์เฟิร์ตยังไม่ถึงบทสามสองหนึ่ง and action
แฟรงก์เฟิร์ตทำอะไรอยู่
โอเค cut แฟรงก์เฟิร์ตก็คลิกคลิกไปก่อนแล้วก็ค่อยหยุดแล้วก็นี้ เอ่อใช้หน้า ใช้หน้าอะไรดีวะใช้หน้าพูด มีไหม
ไม่มีครับมียิ้มหัวเราะ
หน้าพูดของแฟรงก์เฟิร์ต
ส่งยังวะเอา
มีไหมมีไหมใครทำ
ผมส่งไปแล้ว ผมทำแล้วเรียบร้อยแล้ว
น่าพูดนะ
ตอนนั้นก็ยัง test แล้วอะ
อ้าวแสดงว่ามีอ่าไม่เป็นไรใช้หน้านี้ก็ได้มาแฟรงก์เฟิร์ตทำเป็นคลิกคลิกแล้วก็หันหน้าไปทางนู้นแล้วก็พูดนะว่าอ่าตามบทอะรู้เรื่องนะ
ครับ
สามเฮ้ยหน้าหน้าหน้าหัวเราะเออสามสองหนึ่ง and action
ก็เล่นเกมอยู่ไงนายไม่เห็นหรอ
ไม่เอาให้หยุดแล้วก็หันหน้าไปคุยสามสองหนึ่ง
อ๋อ
and action
ก็เล่นเกมอยู่ไงนายไม่เห็นหรอ
โอเคเต็มตัว
ก็เล่นเกมอยู่ไง
รู้ใช่ไหมต้องพูดอะไรพอ
นายไม่เห็นเหรอซ้อมซ้อม
เต็มตัวนะสามสองหนึ่ง and action
ฉันขอไปดูด้วยได้ไหม
โอเคสามเต็มตัวนะสามสองไม่ต้องเล่นแล้วมองไปที่นี้สามสองหนึ่งไอ้เหี้ยแถวบ้านกูมันมาร้องเพลงคุยอะไรกันอยู่เนี่ย <laughs> สามสองหนึ่ง and action อ้าวไม่ได้ยิน
อ๋อลืมลืมลืม
สามสองหนึ่ง action
นายก็ขึ้นมาเลยสิ
เอาใหม่กระตุกสามสองหนึ่ง action
นายก็ขึ้นมาเลยสิ
โอเคเตรียมตัวขึ้นมานะเดี๋ยวให้ขึ้นมาอ่าพี่อยู่ตรงนี้แล้วกันตรงนี้เดินไปยืนในนี้นะยืนอยู่ตรงนี้นะพอเห็นใช่ไหมยืนอยู่ตรงนี้นะพี่จะได้มีมุมถ่ายโอเคสามใช้หน้าบึ้งใช้หน้าปกติใช้หน้าปกติพอใช้หน้าปกติสามสองหนึ่ง
ครับ
and action เดินมาโอเคคัดบทนี้ใครพูดว่าลืม
ผมผมเอ้ยไม่ใช่ใครอะแป๊บนะผมดูนะ
โอเค พอพูดถูกแล้วถูกแล้วมากูพยายามจะไม่ถ่ายให้เห็นไอ้นี้แล้วกัน <laughs> ไม่เห็นหน้าขอบผู้ขี้มาตัดมาพอนะ
ครับ
สามสองหนึ่งพยายามลืมพยักหน้านะสามสองหนึ่งเอ้ยหน้าพูดหน้าพูดสามสองหนึ่ง and action
งั้นฉันขอเล่นด้วยได้ไหม
เออเดี๋ยวมึงต้องชมคอมมันแรงก่อนไม่ใช่เหรอ
อ๋ออ๋อโทษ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 เออจริงด้วยต้องชมก่อนโอ้โห
อ่าใหม่สามสองหนึ่ง and action
เอ้ยนึกบทขอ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 ไปขอไปอ๋อโอเค
อ่าเดี๋ยว
คอมนายดูแรงคอมนายดูแรง
ว้าวคอมนายดูแรงจังเลยนะอะไรวะนี้สาม
รักผม
สามสองหนึ่ง and and อก and หน้า and หลัง and and ไป and มา and หน้า and หลัง action
ว้าวคอมนายดูแรงจังเลยนะ
เอออยู่เฉยๆนะอย่าขยับนะเดี๋ยวมันทำอะไรมันผิดแฟรงก์เฟิร์ต <laughs> กูเกลียดหน้าตอนพูดเลย
พูดว่าอะไรนะครับลืม
ฮะก็บอกเอาบทไม่ได้จดไว้เหรอ
อ๋อจดจดจดอ๋ออ๋อ
เออ
แน่นอนสิ ฉันซื้อมาแพงนี่
เออเข้าใจนะสามสองหนึ่ง and action
ก็แน่นอนอยู่แล้วอะครับก็ผมซื้อมันแพงนี่นา
ก็ฉันซื้อมาแพงเอาใหม่สามสองหนึ่ง action
อ๋อ ก็แน่นอนอยู่แล้วอะครับก็ฉันซื้อมาแพงนี่นา
โอเค ไม่เอาไม่เอาครับก็แน่นอนอยู่แล้วก็ฉันซื้อมาแพงนี่นะอะไรประมาณนี้สามสองหนึ่ง and action
ก็แน่นอนอยู่แล้วเพราะฉันซื้อมาแพงนี่นา
โอเค
ครับครับครับ เอาไว้ผมนะ
อ่าอันนี้ต้องขอเล่นแล้วใช่ไหมโอเคสาม
ใช่ใช่
สองอย่าอย่ากด shift กดพยักหน้านะสามสองหนึ่ง and action
งั้นฉันขอเล่นหน่อยได้ไหม
ขอเล่นด้วยได้ไหม
อ๋อ
สามสองหนึ่ง and action
งั้นฉันขอเล่นด้วยได้ไหม
โอเค สาม รู้ใช่ไหมแฟรงก์เฟิร์ตสาม
ดูครับ
สองหนึ่ง and and หน้าว่ะ action
ไม่ได้หรอก เอ้ย
สาม
ลืมกด
สองหนึ่ง and action
ไม่ได้หรอก นายก็ไปหาซื้อคอมเอาเองสิ แต่คนอย่างนายอ่ะก็ไม่มีปัญญาซื้อคอมหรอก เพราะนายมันจนไง <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่า
เอาใหม่ขออย่าติดสามสองหนึ่ง action เอาเงียบเฉย
อุ้ยอุ้ยลืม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 
สามสองอย่าลืมพยักหน้าสามสองหนึ่ง action
ไม่ได้หรอก อุ้ยอุ้ยมันโอ้โหมาอยู่มันยาวผมจะ
ใจเย็นใจเย็น ใจเย็นใจเย็นใจเย็นสามสองหนึ่ง and action
ไม่ได้หรอกนายก็ไปหาซื้อคอมเอาเองสิแต่คนอย่างนายอ่ะไม่มีปัญญาซื้อคอมแรงๆเหมือนฉันหรอกเพราะนายมันจนไง <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่า
เยี่ยม
โอเคกว่าจะได้
หน้าอะไรหน้าอะไรอ่าถูกต้องแหมรู้เว้ยหันหน้าพูดนี้ทันทีเลย
รู้รู้งานรู้งาน
สามสองหนึ่ง and action
อะไรกันทำไมนายยังงกกับฉันอย่างนี้ที่เวลานายหิวนายยังมาขอ
เอาใหม่สามสองหนึ่ง action
อะไรกันทำไมนายยังงกกับฉันอย่างโอ้ยเอาใหม่เอาใหม่พี่
อะไรกันทำไมนายถึงงกสามสองหนึ่ง and action
อะไรกันทำไมนายถึงงกกับฉันอย่างนี้ที่เวลานายหิวนายยังมาขออาหารฉันอยู่เลย
เอาใหม่ติดขัดสามสองหนึ่ง action
อะไรกันทำไมนายถึงงกอย่างนี้ อุ้ยลืมว่าพูด
สามสองหนึ่ง
เอา
and action
แต่ลืมดิลืมดิ
ติดอะไรนะหาเนี่ย พอใจเย็นดิ สามสองหนึ่ง and action
เดี๋ยวพี่
ยังยังจะขับ
น้องน้องแป๊บนึง
ทำไมซีนนี้มันนานจังวะ
เฮ้ย
ใจเย็นๆค่ะใจเย็น
ใจเย็นใจเย็น หายใจเข้าลึกสามสองหนึ่ง
เอาแป๊บพี่ใจใจเย็นใจเย็นพี่โอ้โหเออ
เออ
แล้วนะตั้งสติก่อน นึกถึง
พร้อมยัง สาม สองหนึ่ง action
อะไรกันทำไมนายยังงกกับฉันอย่างนี้ที่เวลานายหิวนายยังมาขออาหารที่ฉันอยู่เลย
อยู่เยย อยู่เยย
พี่เอาคำว่าเนยใหม่ได้ไหมเอาคำเดียว
อยู่เลยเอาใหม่สามสองหนึ่ง and action
คือคือพี่ผมนิ้นไก่สั้นพี่เกิน
เอาเอาใหม่งั้นเอาใหม่สามสองหนึ่ง and action
อะไรกันทำไมนายยังงกกับฉันอย่างนี้ที่เวลานายหิวนายยังมาขออาหารที่ฉันอยู่เนอะ ไม่เอาคำว่าเนยได้ไหม
ค่อยๆพู ด
ค่อยๆพูดใจเย็นสาม
ใจเย็นเย็นใจเย็นๆ
สองหนึ่ง
คือพี่ผม ลิ้นไก่สั้นผมพูดเนยไม่ได้
อ่ารู้แล้วแต่ไม่ต้องหยุดก็ได้
ลิ้นไก่สั้น
อยู่อะไรไหมฮะสามสองหนึ่ง and action
อะไรกันทำไมนายยังงกกับฉันอย่างนี้ที่เวลานายหิวนายยังมาขออาหารที่ฉันอยู่เลย
เออเอาใหม่แต่เมื่อกี้มันกระตุกสามสองหนึ่ง and action
อะไรกันทำไมนายยังงกกับฉันอย่างนี้ที่เวลานายหิวนายยังมาขออาหารที่ฉันอยู่เลย
เออแค่นั้นแหละมันจะไปยากอะไรวะ
นั่น ว่าอะไรที่ผมไม่
อ่า
นานเกิน
เข้าใจ อะครับ
ไอไอตอนโยนเงินอย่าเพิ่งโยนเงินนะอย่าเพิ่งโยนเงินนะเดี๋ยวค่อยโยนเดี๋ยวพี่บอกไอ้นี่แค่พูดก่อนสามสองหนึ่ง
ครับ
and action อ่าไม่พูดด้วย
กับข้าวที่ไหนมาขายวะ
ผมได้ยินเสียงอะไรตาม <laughs> ตามมาตรการกับข้าวครับกับข้าว
เอ้ยอย่าไปสนใจเร็วเร็วนั่งนั่งนั่งสาม
อ๋อเวลาโยนเงินต้องนั่งโยนเหรอครับ
สอง หนึ่ง เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยโยนตอนนี้นี้ก่อนพูดเฉยๆก่อนงั้นนายเอาเงินไปเดี๋ยวเดี๋ยวตัดไปอีกมุมกล้องสามสองหนึ่ง and action
อ้าวนี่มาทวงบุญคุณเหรองั้นแกเอาเงิน
เอาใหม่สามสองหนึ่ง and action
อ้าว <laughs> มันไม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยวมัน
มึงอ่าวทำไมวะก็บอกอะไรกันแค่นี้ต้องมาทวงบุญคุณกันด้วยเหรองั้นแกเอาเงินของฉันไป ฮ่าฮ่าฮ่า สามสองหนึ่ง and action
อะไรกันนี่
สามสองหนึ่ง and action
อะไรกันนี่แกมาทวงบุญคุณของฉันเหรองั้นแกเอาเงินไป
ทวงบุญคุณของฉันเหรอแค่บอกว่าทวงบุญคุณกับฉันเหรอกับฉัน <laughs> ของฉันก็หมายถึงมันมาทวงบุญคุณของมึงที่มึงทำให้มันเข้าใจไหม สามสองหนึ่ง and action
อะไรกันนี่แกมาทวงบุญทุน
บุญทุน <laughs>
ใจเย็นป๊อปเย็นป๊อปสติ
ไม่ต่างอะไรจากโน้ตโน้ตบุ๊กเลย
มันเอา
สามสองหนึ่ง action
อะไรกันนี่แกมาทวงบุญคุณของฉันเหรอเอ้ยของฉันอีกแล้วมันติดว่ะ
ของฉันอีกแล้ว
ไม่ไม่
ใจเย็นๆตั้งสติทำไมในใจ ว่ากับ
อะไรกัน
สามสองหนึ่ง action
อะไรกันนี่แกมาทวงบุญทุน
บุญทุน
ไอ้ฟ้าตั้งสตินี้
อะไรวะ อะไรกันนี่แกมาทวงบุญคุณกับ
สาม เอ่อ
อะไรกันนี่แกมาทวงบุญคุณกับ
กับฉันกับฉัน
อะไรกัน อะไรกันนี่แกมาทวงบุญทุนอุ้ย
บุญทุนอีกแล้ว
อะไรกัน
บุญคุณ
นี่แกมาทวงบุญคุณกับฉันเหรอมันติดอ่างครับ
เอ อ มาพร้อมยัง
พร้อมครับ
สาม สองหนึ่ง and action
อ่าเสียงมันตัดอะครับเมื่อกี้แอคแล้วก็ตัดเลย
เอาสามสองหนึ่ง action
อะไรกันนี่แกมาทวงบุญคุณกับฉันเหรอ
แค่นี้เหรอ
อ้าว
พี่ไม่เชื่อว่าแค่นี้นะ อ่ะเอาใหม่สามสองเอาเอาแค่เออมาทวงบุญคุณกับฉันเหรอแค่สามสองหนึ่ง action
อะไรกันนี่แกมาทวงบุญ
บุญทุนอีกแล้ว สามสองหนึ่ง and action
อะไรกันนี่แกมาทวงบุญคุณกับฉันเหรอ
เอาใหม่พูดติดขัดสามสองหนึ่ง action
อะไรกันนี่แกมาทวงบุญคุณกับฉันเหรอ
อ่า
หลายรอบ
อ่าโอเคเดี๋ยวมาถึงตรงนี้แล้วโยนเงินนะ
ค่อยๆค่อยๆพูด
ค่อยๆพูดใจเย็น
พูดแบบช้าๆใจเย็น
นั่งนั่งแล้วโยนนั่งแล้วโยนเอ้ยคนที่ game mode สามตรงเนี้ยออกไปก่อน พี่เห็นพี่เห็นพี่เห็นหัวพอตรงนี้พี่ต้อง
โอเค
game mode สามมันเห็นเงา ใครวะคนเนี้ยใครเนี่ยคนเนี้ยที่มองหน้าเนี่ยอัน อันลงไปก่อน game mode สามอันนะลงไปก่อนเออมันเห็นสามสองหนึ่ง and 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 action
งั้นแกเอาเงินของฉันไปเลย
โอเค
ผมผมต้องบอกว่าไม่เอาป่ะ
เออก็บอกว่าฉันไม่เอาเงินจากนายหรอกนายเอาเงินนายคืนไปซะแล้วก็พูดไปว่าถ้านายทำอย่างเงี้ยนายจะไม่มีเพื่อนนะอะไรประมาณเนี้ยเข้าใจนะ
แล้วพี่เอาฉันไม่เอาเงินจากนายออกเลยนะ
เออฉันไม่เอาเงินจากนายหรอกแล้วเอาเงินโยนคืนไป
เอาประโยคเดียวกับถ้าเป็นแบบนี้นายจะไม่มีเพื่อนใช่ไหม
อ่าแล้วก็ต่อกับไปปลอบไปเลยว่าถ้าเป็นอย่างเงี้ยนายจะไม่มีเพื่อนอีกนะอะไรวะเนี้ย สาม
แป๊บนึงพี่
สอง เอาเลยเลย
อ่าโอเคโอเคพี่
สาม สองหนึ่ง and
แกได้ปะเนี่ย
and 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 action
ดูหน้าดิ
ฉันไม่เอาเงินจากนายหรอกถ้านายเป็นแบบนี้นายจะไม่มีเพื่อนนะ
โอเค แฟรงก์เฟิร์ตเต็มตัวใกล้จบแล้วอดทนหน่อย
พูดว่าอะไรนะครับผมไม่ได้จดแล้ว
อ่าในบท ไม่เป็นไรหรอกอย่างน้อยฉันก็ยังมีเงินไว้ซื้อนู่นซื้อนี่เพื่อนนะไม่จำเป็นสำหรับฉันหรอกเออวะ
อ๋ออ๋อ
สามสองหนึ่ง and อ่า and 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 action
ไม่
ไม่ เออไม่
เดี๋ยวนะผมเกิดการผมลืมเดี๋ยวเดี๋ยว
สาม สาม พร้อมยัง
ไม่เป็นไรหรอกก็อะไรนะครับ
ไม่เป็นไรหรอกฉันยังมีเงินเพื่อนอ่ะไม่จำเป็นสำหรับฉันหรอก
ฉันทำไม
อ๋อ
สามสองหนึ่ง action
ไม่เป็นไรหรอกฉันยังมีเงินเพื่อนอ่ะไม่จำเป็นสำหรับฉันหรอก
โอเค แล้วก็พอก็บอกงั้นฉันไม่คุยกับนายแล้วแล้วก็เดินออกไปเลยนะ สาม
โอเค
สอง หนึ่ง and action
ฉันว่าคุยกับนายแล้ว
เดินไป เอาใหม่เอาใหม่มามาอยู่ตรงนี้ใหม่พี่ลืมเอากล้องตามไปเร็ววิ่งวิ่งวิ่งเร็ววิ่ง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 เร็ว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 
มึงเห็น
สาม สองหนึ่ง and action
ฉันว่าคุยกับนายแล้ว
ไปวิ่งไปวิ่งไปสวย นังเฟิร์ดก็เล่นเกม สามสองหนึ่ง and action
เฮ้ยเล่นเกมต่อดีกว่า